สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวถุงขยะนะคะ ก็จะเป็นถุงขยะที่ซื้อมาใช้สำนักงานกับเพื่อนๆนะคะ ก็จะมีขนาดกล่องเท่านี้เนาะ เป็นถุงขยะ ที่ มีขนาด สี่สิบห้าคูณห้าสิบเก้า เซนติเมตรค่ะ ในกล่องนี้ก็จะมีทั้งหมด สองร้อย ถุงนะคะ ใช้ได้เกือบครึ่งปีเลยค่ะ แล้วก็ราคาประหยัดมาก เดี๋ยวจะแนบลิงก์ ไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว จะแนบลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆไปเลือก อาซื้อมาใช้เนาะ ก็จะมีทั้งหมดสองสีค่ะ เป็นสีเหลืองกับสีดำค่ะ กล่องก็จะมี ให้เรา ดึงถุงขยะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะสาธิตการดึงให้ดูเนาะ ก็จะดึงออกมาแบบนี้ แล้วก็จะมี ที่ให้เรา ดึงถุงขยะแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะเป็นถุง สีดำ แบบนี้นะ จริงๆสามารถใส่ ถังที่มีขนาดใหญ่กว่านี้ได้นะคะ แต่ว่าเราซื้อถังเล็กมาใช้เพราะว่าเราทิ้งแค่คนเดียวค่ะ แล้วก็ ถ้าเพื่อนๆสนใจยังไงอย่าลืมไปเลือกซื้อตรงลิงก์ตรงนี้นะ เราใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ สามารถใช้ได้ทั้ง เป็นถุงหิ้ว หิ้วของที่เราแบบต้องการ ใช้หิ้วต่างๆได้เลย แล้วก็เป็นถุงขยะได้เลยค่ะ ซื้อหนึ่งครั้งราคาประหยัดใช้ได้เป็นครึ่งปีเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ